เสพข่าวมากไปเครียดง่าย หายใจไม่อิ่ม เหนื่อยเพลีย นอนก็ไม่หลับตื่นกลางดึกค่ะ แล้วหลับต่อก็ยากด้วยนะคะ ปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดมึนงงแบบนี้ ต้องรีบพาตัวเองออกจากสถานการณ์นะคะ งดการดูข่าวมากจนเกินไปค่ะ อย่าหมกมุ่นมากจนเกินไปเนาะมันจะทำให้เราเครียดแล้วก็วิตกกังวลได้ บางคนเป็นไมเกรนได้นะคะ ใครที่เจอแสง เจอเสียง เจอสี เจอกลิ่นค่ะ แล้วก็ก่อนมีรอบเดือนเป็นไมเกรนแบบนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ อย่าปล่อยให้มีการเครียดเรื้อรังเครียดสะสมค่ะ จะทำให้เราปวดหัวง่ายนะคะ ส่งผลต่อระบบร่างกาย ระบบประสาทและสมองค่ะ ใครที่อยากจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอตื่นมาแล้วสดชื่นไม่มึนไม่งงนะคะ จัดเซตนี้ไปค่ะไบโอแมกนีเซียมทานหลังอาหารเช้าและเย็น เป็นแมกนีเซียมซิเตรตมีวิตามิน B1 B6 B12 ซิงค์นะเหล็กทองแดงนะคะ และตัวนี้คือโฟลิคค่ะ ดูแลระบบเลือดระบบประสาทและสมองของเราทานหลังอาหารเช้าเย็นค่ะ ทานคู่กันได้เลย ใครอยากได้สินค้าวันนี้มีโค้ดส่วนลดเยอะมากรีบกดเข้าไปในตะกร้าร้านค้าได้เลยจ้า